ชมกันต่อนะครับ การถ่ายทอดสดการแข่งขัน พี พี ที วี วอลเลย์บอลหญิงเอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบรองชนะคู่ที่สองครับ ทีมชาติไทยกับทีมชาติญี่ปุ่น เสมอกัน สองต่อสอง เซต มาวัดกันที่เซตที่ห้า
ครับ
ตัดสินครับ
เซตที่ห้าครับ บทสรุปอยู่ในเซตนี้ครับ
ปีนุชวันนี้ก็เหนียวแน่นนะ ไม่สุดวิสัยจริงๆก็ไม่ปล่อยให้บอลตกถึงพื้นเหมือนกัน สุกษะนาคากาวะของญี่ปุ่นครับตัวเซตจะเสิร์ฟคะแนนแรกในเซตนี้ครับ ชัชชุออนรับแล้วพรพันธ์ให้กับที่ชัชชุออนติดบล็อกแล้วตามมาเก็บได้เหมือนกันครับอิวาสวะ โยนข้ามมาก่อนครับ นาคากาวะทีมไทยได้รุกคะแนนนี้ให้กับทางชัชชุออนตีหลบเข้ามาได้ในหนักๆเลยครับ
ครับ ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับไทย จังหวะที่ตีไหลหลังนะครับ เราวิ่งออกมาแล้วตีลูกนี้ลงไปครับท้ายคอร์ต มีช่องให้ตีเยอะนะครับลูกนี้
ชัชชุออนเสิร์ฟ โอ้ลูกนี้ดีฮะนิชิกาวะ วัดระยะไม่ดีพอครับปล่อยตกแล้วว่าบอลนั้นมันไม่ออกนะครับ
นี่ครับเสิร์ฟลอยมาแล้วปล่อยกันหมดแล้วครับบอลนะตกเส้นพอดีครับโอ้ ยอดเยี่ยมครับ จังหวะนี้จังหวะเสิร์ฟของชัชชุออนครับ
นำสองต่อศูนย์ผ่อนน้ำหนักมานิดหนึ่งนิชิวะรับแล้วสุตสะให้มาติดบล็อกของ ทีมชาติไทยโดยทัดดาวครับขึ้นไปบล็อกจังหวะนี้ตามมาเก็บไม่ได้ครับอัชรพร
ขึ้นตีลูกนี้มี ฉลับบล็อกนะครับ นี่ครับตีอัดมาครับ โดนทัชดาวนะครับพยายามจะช่วยกันเล่นแล้วครับจังหวะตีของโอซานาอิครับ
เปลี่ยนศศิวพรลงมา โอซานิเสิร์ฟ จะไปที่ศศิภพรหรือเปล่าฮะเสิร์ฟเนี่ยครับมาที่ศศิภพรแล้วล้นครับ อือหือ นิชิกาวะทุบหายเลย
ล้นมาครับ นะครับยืนรออยู่พอดีครับ แล้วเนี่ยครับไม่มีบล็อกด้วยครับพรพันธ์อยู่ด้านหลังครับบล็อกไม่ได้ ตีฝังลงไปเลย
เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับ มิวโกะโอซานาอิ มาที่ศศิพรคราวนี้รับแล้วพรพันธ์ให้มาที่อัชราพรโอ้โห ว่าใส่หนักๆลึกลงแดนหลังครับ
บอลแรกสวยนะครับแล้วเข้ามาเล่นบอลสูตรกันครับนี่ครับตีเหนือบล็อกเลยครับอัชราพรจังหวะขึ้นตีพับเอ็กลูกนี้นะครับ ตียาวๆไปมุมตรงครับ
นำอยู่สามต่อสองทัดดาวเสิร์ฟ เสิร์ฟที่มาอู้ แม่โอซานาอิ คราวนี้เป็นคนให้สัญญาณเพื่อนเลยครับบอกว่าออกแล้วออกจริงฮะ
นี่ครับเสิร์ฟลอยมาครับคราวนี้เช็คไม่พลาดครับ ปล่อยออกไป
เสิร์ฟโดยโยโกตะ สำหรับญี่ปุ่น เสิร์ฟมาโอ้โหแล้วศศิวพร รับบอลเสิร์ฟลูกนี้ บอลไม่ลอยโด่งนะครับ
ครับ พยายามตั้งแขนรับครับ โดนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เป็นเอสของโยโกตะครับ
นามิโยโกตะเสิร์ฟ คะแนนที่สองมาที่ศศิพร แล้ว อัชราพรครับ อ่า เข้าไปตีลูกนี้ แน่นอนมากครับพรพันธ์เองก็ยกให้สวยครับ
ครับ ดูครับจังหวะรับมาแล้วก็เนี่ยครับเซตตั้งไว้ให้ครับ หลบบล็อกตีมุมฉีกครับสวยครับลูกนี้
มาลีชัชชุออนกลับลงมาใหม่ครับ พิมพิทยาเสิร์ฟ สี่คะแนนเท่ากันโคจิมะรับแล้วสุกษะให้มาติดบล็อกของไทยครับโอ้แล้วหล่นลงไปครับนิชิคาวะนั้นคิดว่าบอลมันเหมือนจะข้ามมาทางฝั่งของไทยแล้วครับ
ครับ
ไม่เล่นนะครับปล่อยบอลตก
ดูครับจังหวะนี้ครับตีโดนบล็อกแล้วบอลลอยขึ้นไปครับ แล้วบอลตกฝั่งญี่ปุ่นครับไม่ได้ตกมาฝั่งไทยนะครับ โอ้แล้วฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีใครเข้าไปรับเลยนะ
พิมพิชยาเสิร์ฟอู้ลูกลุกลงมาดีครับนาคาวะรับได้ไหลยาวๆชิมามุระตีอัดใส่มือของทางอัชราพรได้ครับ
นี่ครับไหลมาสุดเสาเลยครับแล้วดูจ่ายมาแม่นด้วยครับ จังหวะเซตมาให้ ของซึกาสะนะครับ ตีอัดบล็อกครับลูกนี้อัดบล็อกแล้วออกครับเป็นคะแนนของญี่ปุ่นห้าเท่ากัน
นาคาวะเสิร์ฟ มีอยู่นาคาวะเสิร์ฟมาที่ทางชัชชุออนและบอลเร็วครับโอ้โห ญี่ปุ่นไม่ทันตั้งตัวครับ
ครับ
บอลจากมือของอัธยาไปซะแล้วครับ
นี่ครับจ่ายบอล X มาเนี่ยครับบล็อกของญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นช้าไปนิดนึงครับ จังหวะที่ขึ้นบล็อกเนี่ยอาจจะช้ากว่าหัตยาไป เล็กน้อยนะครับ ตีทำแต้มได้ครับหัตยาบำรุงสุข
อัชราพร เสิร์ฟที่มาที่นากาวะไหลมาให้ชิโมระอีกครั้งหนึ่ง ว่าบอลไหลหลังให้กับชิโมระนี่ถือว่าแน่นอนมากครับซึกาสะเล่นกันกับชิโมระได้ดีฮะ
นี่ครับไหลมาครับ ตัวของ ซัจจูออนตกก่อนครับ ได้ตีโล่งๆเลยครับชิมามุระ
เบียดกันแต้มต่อแต้มเลยแล้วนี่เปลี่ยนเอาซาโตะลงไปครับญี่ปุ่น ชัชชุออนโอ้โห นี่ก็เรียกว่าตีกันเกือบมุมตรงนะครับเพราะว่ามีสุกาสะขึ้นไปบล็อกฮะ
ครับ ใช่ครับต้องเจาะมาทางเนี่ยครับด้านนี้ครับซึกาสะนี่ถือว่า เนี่ยเป็นจุดให้เจาะนะครับตอนนี้ แล้วอย่างนี้นี่ห้ามเสิร์ฟเสียนะครับไทย
มาครับอัธยาเสิร์ฟไปซาโตะรับได้ชิมุระอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ติดบล็อกของไทยพิมิยาเกี่ยวกลับมาได้อาครับ อัชรพรเอาข้ามไปก่อน ซื้อบล็อกของเราซื้อความผิดพลาดของญี่ปุ่นตีติดบล็อกโต้หล่นในแดนของญี่ปุ่นด้วยครับ โอ้โห มาบล็อกทีเด็ดมากครับแต้มนี้
นะครับแล้วถึงแต้มที่แปดนี่ต้องเปลี่ยนแดนครับดูครับจังหวะที่ช่วยกันเล่น แล้วลูกนี้บล็อกได้ครับทัดดาวโอ้โหลงเส้นพอดีครับ นะครับ เปลี่ยนแดนนะครับ ไทยเรานำอยู่ครับแปดต่อหก แล้วญี่ปุ่นเนี่ยเป็น ล็อกที่ทางซึกาสะอยู่หน้าด้วยครับ โอกาสแบบนี้นี่เราไทยเรานี่ต้องเสิร์ฟให้ชัวร์ไว้ก่อนนะครับห้ามเสิร์ฟเสีย เพื่อที่จะ ให้เขาลุกมาเราเซฟบล็อกได้ครับ เราจะได้สวนไปทางที่ จุดที่ซึกาสะเขาอยู่นะครับ ต้องโถและนอกก่อนครับญี่ปุ่น
เซตนี้เกมสั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นละเอียดด้วยกันทั้งสองทีมครับ
ครับ
ทีมไทยก็ดูจะ มุ่งมั่นครับนี่เขาเปลี่ยนเลยครับเอาโมมิลงมาครับ
เขามาปิดจุดอ่อนเขาเลยครับนี่ครับ นี่ครับเปลี่ยนหน้าสามครับ เอาสึกษาออกไปครับรู้แน่ครับว่าคราวนี้มาแน่ๆครับโดนเจาะแน่ๆ
หัตถยาจะเสิร์ฟ เสิร์ฟจี้มาที่สโตะแล้วหัวเสาคนนี้ขึ้นตีติดบล็อก แม่หัตถยาไปเกี่ยวไม่ได้เลยครับบอลไกลตัวไปนิดนึงครับจังหวะขึ้นตีของทางโนนากะ
ครับ ดูครับจังหวะจ่ายมาลูกนี้นี่ครับโดนมือของชัชชุออน เกือบจะเซฟได้ครับหัตถยาไปไม่ถึง
ฮารุโยะชิมามุระเสิร์ฟมาชัชออนรับแล้วพรพันธ์ให้เล่นบอลเร็วโอ้ญี่ปุ่นยังขึ้นมาได้ครับโดยซาโตะแล้ว โอซานิตีแก้ข้ามาทีมไทยเอ้า พรพันธ์ครับ ใครจะคิดว่าจะเล่นช็อตอย่างนี้ครับเพราะว่าเพื่อน ร่วมทีมก็เตรียมพร้อมที่จะเล่นแล้วครับ
นี่ครับ งัดขึ้นมาได้ตีประคองข้ามมาแล้วเนี่ย เล่นเลยครับพรพันธ์โอ้โห ใจนี่นิ่งมากครับพรพันธ์เกิดปราดครับจังหวะนี้
นำเก้าต่อเจ็ด โคจิมะรับแล้ว โมมิจิให้มาตรงนี้ หยอดหลังบล็อก โอ้โห ก็เหมือนจะรับได้นะครับ
ครับ ดูครับจังหวะที่ เซตมาด้านหลังครับหยอดแล้วชัชชุออนพยายามจะเล่นนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนกลับครับเอาสึกษะกลับลงไป
คือเขาไม่ได้อยู่ในแดนหน้า
ใช่ครับลงมาก็อยู่ด้านหลังแล้วครับไม่ต้องบล็อก
ครับ แปดต่อเก้าเสิร์ฟมาชัชชุออนรับได้ดีพรพันธ์เลือกมาให้ชัชชุออนโอ้โห บิดตีมุมตรงลูกนี้ รับไม่ได้ครับลิเบโร่ของญี่ปุ่น
จังหวะนี้นี่เซตมาบีหลังนะครับ หลบบล็อกสวยครับลูกนี้ เลือกตีมาตรงนะครับมุมตรงของชัชชุออนเนี่ยครับตีหนักด้วยครับลูกนี้
บอลลงข้างตัวของอิวาสวะนะครับ ชัชชุออนเสิร์ฟแล้ว รับจังหวะนี้สุกสึให้มา โอซานาอิตีติดบล็อกของไทย ทัดดาว under มาให้ลึกไปหน่อย อัชรพรผลักเข้าเน็ตผลักเข้าบล็อกนะครับแล้วมาตีจังหวะนี้ยังเอาขึ้นไม่ได้ครับชัชชุออนพรพันธ์ขอเล่นเองยกบอลโค้งหลังมาพิมพิยาตีญี่ปุ่นรับล้นข้ามมาแล้วครับอัชรพรให้พรพันธ์เน้นเน้นตรงนี้มาที่พิมพิชยาญี่ปุ่นก็ยังรับกลับไปได้แล้วพรพันธ์คราวนี้เลือกมาที่พิมพิชยาที่เดิมครับโยสวะรับได้อีกโอซานีต้องหยอดข้ามมาก่อนเล่นบอลแก้ไขครับแล้วเปียนุชรับ มามันล้นไปนิดนึงครับทำให้ อัชรพรก็เล่นยากบอลล้นมาเขากดไปจนได้เหมือนกันอ้าวแต่มีฟาวล์ฮะ
อ้าว
ญี่ปุ่นน่าจะฟาวล์ตาข่ายครับ
เนี่ยครับโต้กันนานเลยครับสุดท้ายญี่ปุ่นฟาวตาข่ายครับ ไทยเนี่ยรุกห้าทีนะครับไม่ได้ครับเหนียวมากครับญี่ปุ่น แล้วดูจังหวะนี้ครับจังหวะบล็อกแล้วโอ้โห
โอ้โห
ฟาวเยอะเลยครับโคโยตะ เนี่ยครับ โอ้โห
โอ
เป็นแต้มของไทยครับจังหวะนี้
้ แขนโดนเน็ตเต็มๆเลยฮะ
ครับ
สองแขนเลยจังหวะขึ้นบล็อกของมามิโยโกตะ ญี่ปุ่นต้องขอเวลานอกอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่เพลงเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าญี่ปุ่นนี่ เหนียวจริงๆครับ รับอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ ไทยเรารุกเนี่ยสี่ห้าครั้งเนี่ย defense ได้หมดเลย
เหนียวจริงนะตัวลิเบโรอิวาซาวะ ขุดขึ้นมาได้ในหลายๆจังหวะครับ แต่เมื่อสักครู่ นะครับหนี ไปเป็น สิบเอ็ดต่อแปด ครับทีมไทย โคจิมะพยายามกระตุ้นเพื่อนนะตัวลิเบโร
เช็คก่อนครับว่าใครเสิร์ฟครับ <laughs> มีให้ mini heart ด้วย
<laughs> มีให้ mini heart กับผู้ตัดสินจากฟิลิปปินส์นะพรพันธ์ ชัชชุออนเสิร์ฟมาอ่าซาโตะรับแล้วสุกสึวิ่งย้อนมาเซตให้โอซานิตีหลุดไปเองครับ ไม่น่าจะโดนผู้เล่นของไทยแน่ครับผู้ตัดสินจากออสเตรเลียคาร่าบูเบกให้สัญญาณเป็นแต้มของไทยเลยครับ
ครับ challenge ครับญี่ปุ่น challenge block touch ครับ เลือกตีลูกนี้นี่ถ้าดูจากภาพเมื่อสักครู่นี้น่าจะหลุดไปเองนะ แต่ก็ขอดูได้ครับ ดูครับโดนหรือเปล่าอุ้ยห่างเยอะครับ ไม่โดนนะครับเป็นคะแนนของไทย นำห่างออกไปอีกครับไทย จังหวะขึ้นตีของโอซานาอินะครับไม่ทัชบอล สิบสองต่อแปด ครับ
เสิร์ฟโดยชัชชุออนโมกศรีอีกครั้งหนึ่ง อืมคราวนี้ออกครับซาโตะ ปล่อยเลยครับ ผู้เล่นหมายเลขสามของญี่ปุ่นนี้ก็เพิ่งจะลงมาในช่วง เซตที่ห้าเนี่ยครับ โคซานิเสิร์ฟ เสิร์ฟหนักแน่นอนครับ สิบสองต่อเก้า รับได้ครับปีนุชแล้วบอลโค้งหลังมาให้พิมพิชยาโอซานิรับ แล้วจังหวะนี้ญี่ปุ่นก็รุกไม่ถนัดเป็นโอกาสของไทยพรพันธ์ให้มาที่พิมพิชยาติดบล็อกออกไปครับเป็น สิบสามต่อเก้า
เอาละครับขึ้นสิบสามแล้วครับไทย จังหวะนี้ครับพิมพิชยากกรำครับ ดูครับอัดมาลูกนี้ไปโดนบล็อกของซาโตะนะครับ แล้วออกข้างครับลูกนี้
เลือก
สะใจครับ
เลือกถูกด้วยนะครับพิมพิชยาเลือกตีมุมตรงมีซาโตะขึ้นบล็อกซาโตะนั้นสูงแค่ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
ครับ
ถ้าดาวเสิร์ฟตรงนี้นากาวะรับได้แล้วบอลสั้นตรงนี้ เกือบเสร็จพรพันธ์เหมือนกันครับมาอยู่ถูกตำแหน่งด้วย
ครับ ไล่มาเป็นสิบต่อสิบสามครับ ดูครับจังหวะนี้นี่เซตมาสั้นหลังนะครับ เป็นโยโกตะครับตีลูกนี้เป็นคะแนน
เราจะไปเสิร์ฟนะครับโยโกตะ ขอให้รับบอลเสิร์ฟ แบบประณีตประณีตเข้ามือพรพันธ์แล้วกันครับ อืมพินุชต้อง under มากับพิญญาตีอัดใส่บล็อกน่าจะออกนะครับเนี่ย นี่ขอดูไหมฮะ
ไลแมนชี้ลงนะครับ
ครับ
เหมือนลงครับลูกนี้ดูอีกทีครับ นี่ครับยกมาแล้ว ตีมา
โอ้
ลงครับ
พรพันธ์เองก็พยายามจะบอกว่าออกนะครับ ขอเวลานอกครับทีมไทย
ครับ
ก็ยังคงเรียกว่า เบียดกันอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าทีมไทยจะนำ
เอาครับเปลี่ยนเสิร์ฟให้ได้ครับ
ครับ
ขึ้นสิบสี่ก่อนให้ได้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนี่ได้ match point เลยครับ
มามี่โยโกตะเสิร์ฟ เสิร์ฟไปไหนครับชัชชุออนรับได้ดีพลพันธ์ให้มาลูกนี้โอ้โห มาตีใส่มือผู้เล่นของญี่ปุ่นกระเด็นออกหลังครับพิมพิชยาทีมไทยได้ match point นำ สิบสี่สิบเอ็ด
สาม match point ครับ จังหวะที่วนเข้ามาตีแทรกหลังลูกนี้ครับ ตี touch block นะครับนี่ครับขึ้นมาลูกนี้ไปโดนมือของชิมามูระนะครับแล้วออกหลัง
พิมพิยาเสิร์ฟลูกพุ่งดีด้วยโอซากิรับแล้วสุกษะต้องวิ่งย้อนมาเซตติดบล็อกของไทยสุกษะให้มาที่ซาโตะอีกครั้งติดบล็อกของไทยเช่นกันพิมพิยาให้พรพันธ์ไปที่อัชรพรตีลูกนี้โอซากิยาวขึ้นมาได้โคจิมะมาที่โอซากิอ้าวตีหลุดไปเองครับซาโตะ
โอ้โหลูกนี้นี่ตีมาหลุดไปเองนะครับ จังหวะขึ้นตีของซาโตะครับแล้วเซตที่ห้าครับเป็นทีมชาติไทยครับเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นไปได้ครับสิบห้าต่อสิบเอ็ดครับสรุปผลครับทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นไปสามต่อสองเซตนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบห้า สิบเอ็ดครับ โอ้โหเป็นเกมที่ต้องบอกว่า ดุเดือดมันมากๆนะครับ
มี มีน้ำตาความปลาบปลื้ม ในชัยชนะ ของอัชราพรคงยศออกมาเลยครับ
ครับ
อืมก็เป็นเกมที่สูสีจริงๆนะครับนี่ครับทีมไทยก็ ว่า สู้ด้วย หัวใจนะครับแล้วก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โดยเฉพาะในเซตที่สี่แล้วก็เซตที่ห้านะครับเซตที่สี่นั้นเล่นบีบกดดันจนผู้เล่นของญี่ปุ่นนั้นเล่นบอลผิดพลาดกันเองเยอะเลย
สู้กันสนุกนะครับ เรา ตามอยู่สองต่อหนึ่งเนี่ยกลับมาได้นี่ต้องบอกว่าสุดยอดเลยครับ
ครับ
ช่วยกันเล่นทุกคนนะครับวันนี้ สำหรับคนที่ได้ลงไปอยู่ในสนามนะครับทีมชาติไทย
ก็เป็นทีมชาติไทยนะที่ได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติจีนนะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็ได้เข้าไปชิงอันดับที่สาม กับเวียดนามนะครับ
ครับ
โดยตามโปรแกรมนั้นคู่ชิงที่สามญี่ปุ่นกับเวียดนามจะเล่นในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ ที่ชัดชัยฮอลล์ส่วนทีมชาติไทยจะลงสนามเจอกับทีมชาติจีนในเวลา สิบแปดนาฬิกา โอ้เป็นอีก แมตช์หนึ่งเป็นอีกเกมหนึ่งที่ ทีมชาติไทยนะครับ สามารถที่จะรวบรวมพลังพลิกกลับมาได้แม้ว่าจะเป็นฝ่ายตามหลัง หนึ่งต่อสองเซตหลังจากที่จบการเล่นสามเซตไปแล้วแต่ก็ยังกลับมาได้ในเซตที่สี่แล้วก็เซตที่ห้า
ทีมงานแล้วก็ นักกีฬาที่มีชื่อที่ อยู่ในทีมที่เก็บตัวอยู่ด้วยกันก็ มาที่นครราชสีมากันหมดนะครับ สู้กันสนุกเลยครับเกมนี้ก็ต้องชมญี่ปุ่นด้วยครับว่า ก็เล่นได้สุดยอดเลยครับเอกลักษณ์ในเรื่องของ